อืม เอ่อเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ มึงผลักกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยน้องน่ารัก นะ อ่ะเสร็จละ <laughs> หน้าตาโคตรแบบ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย <laughs> หน้าตาคนไม่ไหวอะ <laughs> อะไรนะ Rainbow Rush ดูแหลกๆเนาะหรือผมคิดเองก็ไม่รู้ ไปเลยเหรอ ไปไปก็ไปครับ กระโดดเออชิบหาย กระโดดอ้าล่วง โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกรองเท้าฉัน อ่ะแล้วถ้ากลิ้งขึ้นมันจะไวปะเฮ้ยไวว่ะไวอยู่ จิ๊บปั๊บอ่าเข้ามาละที่สามว่ะ บล็อกจัมป์ ยังไม่ได้เตรียมเตรียมอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไรนี่ ปลาปลาอะไรว่าปลาบู <laughs> ปลาบูฟาดได้ <laughs> สนุกกูละไงเอาหายทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ โอเคถูกอยู่อันนี้อะไรอ่ะ มันจะเป็นแบ็คโฮให้อ่ะเอาไปกูโยนไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรอ่ะด่านนี้อะไรอ่ะอ๋อโอเคเก็ตละขยายแผ่นสีของตัวเอง ใส่กลางดีที่สุดด้วยอะไรอ่ะระเบิดเฮ้ยเอาไป มันแบบเออเฮ้ยปลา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  ขอหวดหน่อย หวดหน่อย หวดหน่อยเอาหมดแล้ว เฮ้ยที่หนึ่งตึงๆครับ <laughs> ดูหน้ามันดิ ด่านหน้าหน้า ปึ๊บจะปั๊บกิ้งไปเลยแล้ว <laughs> ไอ้เพื่อนหวดหน่อยหวดเอ้ยมาโดดหลบเออหวดเว้ย เอ้ยหวดเหรอจะหวดเหรอ ไม่ให้หวดครับอ่าดิเออ <laughs> ตกไปแล้วชิวๆเลยสิจังหวะนี้ เฮ้ยไอ้แว่น <laughs> เรียบร้อย มีคนล่วง